คะลัง เอวะเมวะ อิโตทินัง
สาธุ
เปตานังอุปะกัปปะต
ขอบคุณประธานข้าพเจ้านำทำบุญกับิ ท่านน้ำมันนี้ขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปะเมวะสะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ขอนำไปกินไปทำให้ขอนำสู่สมบัติขอนำไปสู่ขอพระแม่ธรณีศักดิ์สิทธิ์ขอรับการสาธุ ข้าพเจ้าขอ
จันโท
ขอเพียงขอนำสู่ศักดิ์สิทธิ์ขอนำสู่พิทักษ์ขอนำสู่เมืองเทพยดาประจำครอบครัวข้าพเจ้าบัตรคนประจำแม่ประจำที่แม่ประจำข้าพเจ้าน้องสมนี้ประเทศนี้ประจำน้องประจำประเทศนี้
ปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
ข้าพเจ้าจำน้องเป็นประเทศ ความรักกิจการบทสู่ความเปิดความเป็นความเป็นความจิตมา
โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย
เป็นทางฝ่ากันสูงเมือง เทพยดาประจำครอบครัวข้าพเจ้าทุกคน
สุขี
ขอเป็นทางทรงเทพยดาประจำประเทศประเทศครอบครัวข้าพเจ้าทุกคนขอเป็นทางกันสูงเจ้ากรรมในเวรตัวยาไม่เบียดเบียนครอบครัวข้าพเจ้า
ที ฆายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิ
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนี้ก็ขออโหสิกรรม
จังวุธาปจายโน
เจ้ากรรมในเวรตัดกรรมตัดเวรนับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปอย่ามีกรรมเวรนับประสบความประสบความสาธุ
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขั
ขอเป็นทางฝากนั้นส้ม พระแม่ธรณีศักดิ์สิทธิ์ทางความแด่ของคุณปัจจุบันสามีสามารถเขียนเป็นวัดคุ้มกัน
ง พ ลั ง สุ
คุณปู่ย่าคุณตาคุณยายคุณป้าคุณอาคุณอาเพื่อสิ่งที่การเกิดของเราข้าพเจ้าข้าพเจ้า
ที ธนังลาภังโสทีภกยังสุขังพลังสิริอายุสวัณโนสโภคังวุธีจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
มานั่งมานั่งลูกเรามานั่งมานั่ง ขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งเลย นั่งนั่งนั่ง นั่ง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  โอเคนั่งนั่ง นั่งก่อน เอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆไม่พักไม่พัก ไม่พักไม่พักไม่พัก ไม่พักไม่พัก ไม่พักก่อน ไม่พักโอเค
สังฆโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
เนวาสวายานามัทายานามันธนายานาวิภูสนายา ยาวะเทวาอิมัสสกายสสทิติยายาปนายา วิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุกาหายา อิปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามีนวันจะเวทนังนะอุปเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจาลาติ
ข้าพเจ้าประจำเป็นแทนว่า
เด้ออันซื้ออย่างน้อยเนี่ยละกันเขียนตก แม่จอมศรีกับพัดเจียวนี่200 บาทเด้อ แม่กิมพ้อยเสมาเพชรนี่ 200
วันนี้ค่ะมาร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ
แม่ทองไหวคงเมืองนี่200แม่โบเลียนบำรุงญาติ100คุณวรวิทย์ประทีปเมืองนี่200 บาทเด้อ นี่ถวายหลวงพ่อ
เอาคุณพ่อคุณพ่อ
นะ